เจ้าเอาแนวที่ข่อยเอาให้นั่นตักนั่นเห็นบ่
มันหนักมันหนักมือมัน
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีค่ะก่อน
เอ้
โอ้ย
ย
มันเป็นชอชอ
โอ้ยหมายว่าเป็นสอสอ
เปิดคลิปนะลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอีนาง
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะทุกคนลูก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าเอาแนวที่ข่อยเอาให้นั่นตักนั่นเห็นบ่
มันหนักมันหนักมือมัน
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีค่ะก่อน
เอ้
โอ้ย
ย
มันเป็นชอชอ
โอ้ยหมายว่าเป็นสอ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 สวัสดี
อีหลานะ
ตักบัน
แน่นแห้งๆลูกมันหนักมันหนัก
เฮ็ดจังซี่นี่
มันก็บ่คอบ่แข็งเนาะ
เดี๋ยวแม่จะไปอยู่ทั้งผลมันอันนี้
อ่ะมันตาใครล่ะ
ก็ได้ย้อนแท้เนาะเขียงว่าให้แม่ยืดสิ
ลง
ปุ่นจะไปตรงปุ่น
ตักให้มันอีก
เอาเออรวมเอาอ๋อมันเป็นตาแสบจังนะ
อืมมันจะไปเสียตรงนี้เลย
เอา อีหยังเป็นตาแสบ
อันนั้นละมันเป็นตาแสบ
อีหยังลูกเป็นตาแสบนะ
อืมไม่พอ
อ่ะตักใส่ลูกตักใส่เออ
ตาตาก็จะนัดด้วย
เออตอนนี้
เออได้ซ้ำได้เอาซ้ำนั่นแหละค่ะ โอ้เขาถนัดอันพุ่นลูกเอาอันนั้นเทใส่โหลดจังสิเอาตักไปใส่อันนั้นคือเก่าอยู่เอาเอา
เอาเทใส่ห้างมันโหลดบัง
ลูกเอามาเทใส่ห้างโหลดแล้วลูกจังสิไปใส่อันนั้นให้มันเหียอยู่
โอ้ยเฮียเบิดอะไรเห็นบ่
เอาใส่ห้างมันหนู
แม่ว่าใส่ห้างโหลด
เฮ้ยคือบ่กินบ่เนี่ยบ่กิน
โอ้ยมันบอลแบบ
เอาให้มันอีก
ไปใส่มัน
จะไปให้ผู้อื่นนี่
เทดีๆมันเฮีย
เทได้ดีลูกเขาซื้อมาแพงแท้เด้นี่
โอ้ยก็บุ่มได้บุ่มดีครับ
รถเหยียบบ่หรือหยังมันคือบุ่มมาแท้
เต้ให้มันสักเกินนะเต้ตอน
เดี๋ยวเฮ้ยลูก
ถ้าแม่มาผมให้นะ
มาหาผมแล้วกันผมสั่นได้แล้ว
เทได้ดีลูกให้มันถึก
ไป
เดี๋ยวเศร้า
<laughs> เมื่อยเมื่อยตัวเพิ่นเป็นไข้เนาะเพิ่นก็เมื่อยแล้วเพิ่นเลาะหลาย
ไปไปบายบัว
มาแล้วมัว
มัดผมก่อน
มัดถ้ากันดูมันห่อนครับแค่ไหนสะใสอยู่นั่น
ถึงเว้นมาแล้วพอยุงขึ้นมาละไข่
หนูตักเอาอยู่ในถังมันจะเป็นหัวหามหนูก็ไปตักใส่ห้างตัวแรกห้างกับห้างตัวที่สองเด้อนั่นในถังในถังสีดำๆพุ่นมันเป็นหัวหารจังตักง่ายอันนี้เป็นอันข้าวโพดมันตักยาก
ตัดผมสั้นบ่กี้
บัว
แม่ว่าให้ตัดผมบอกคือเอกเกีย
<laughs> หน้าสิเป็นจั่งใดนะ
เออตัดอยู่ตัดอยู่ลาลา
เออ
โอ้ย
อยากตัดคืออยากขี่
นี่เยอะบ่หลายผู้ให้ผู้ให้
ตัดโหลด
มันจังอยู่
มันห่อนจังสี่หลานบ่มักมัด
แม่มากเกียร์กูมากเกียร์กล่องแตกกูดีง่วงกู
ในเย็นอยู่บ่พ่อว่าหยังแม่ว่ากับเกียร์ลูกว่ากับเกียร์ว่ามันบอกมาดอกลูก อยู่ทางในผลออกมาไม่ได้ตักไปตักให้มันตักหัวอาหารไปให้ตัวผุนตัวก่อนผุน
รอไปอยู่ทางคุณ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้แม่ไปก่อน
คนนี้
ตักใส่ห้าง
ว้าย
กันแรกคุณลูก
พี่เอาไม่ใส่พี่ไม่ใส่พี่ เอ้ย มันบ่อันถือกดอก
พี่ไปสั่นเดี๋ยวพอแรกแรกแค่นี้ดีมันได้หันมันยังดอก
มันอยู่ในขวมันออกมาบ่ได้ดอก
ไม่ได้หันมันได้หันไม่เดียว
โอ้ยมันกินแบบดีเห็นบ่ ตักอีกตักอีก
แล้วก็ไม่ไประบุหรอ
จ้า
อ๋อตอนนั้นคือบ่ให้มันตัวนี้
พอแล้ว
ให้ทุกตัว
ไปให้ตัวพุ่นมันไหนตัวพุ่นคือว่ามีกระโปรงใส่กระโปรงมัน
ก็นี่ นี่เลย
เอาใส่กระโปรงให้มัน
เด็กเลี้ยงวัวเหรอเนี่ย เห็นอยู่บ่
เด็กบ้านบ้านเด็กเลี้ยงวัว
หนูก็เอาล่องกลมล่องน้ำตำตรูมันจะมาเฮีย มาอีกมาอีกค่ะ
มันตักเนี่ย
ให้ตัวคนละตัวยับมา
นั่น เอาไปพูดมาเอาไปพูดเอาไปพูด
เด้อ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 ก็สิให้ดู
เออเอาเอาอีกเอาอีกพูดเอาไปให้ตัวผุนได้บ้าน
ผมได้ก็บุญนั่น
ที่ได้ย้อนเถอะวะอย่าเฮ็ดเฮียดอมคืน ยกคืนปลายมันนั่น เอ
อะ
อเก่งเก่งเก่ง ผลจะสิไปดูมันเห็นเนี้ย บ่ย่านหรอบ่บ่ถ้าว่าหันก็ย่าน
อุ้ยก็ผีดาจังเลย
โอ้ย่านย่านเจ้าตัวพี่บ่
อืม
ตัวผุนบ่ย่าน
งั้นพ่อผมก็ย่าน
พี่เอาพี่
พูนไปพูนไปพูน
นั่นพ่อได้จะให้หลาย
พอแล้วลูก
โอ้ยกิน
มันก็สิบ่อ้วนพอดีติ
พอแล้วพอแล้ว อาหารมันกินน้ำมือแรงพอแล้วลูก
พอแล้วลูกปิดไว้บาน
มาเศร้าเขากินแล้ว
คุณล่ะ
ไอ้ตัวแรกหรอบอก
ซุ่มพุ่น ให้แล้ว
ไอ้ชักเทือ
สอง แต่ว่าให้หน่อยก็ซุ่มนี่
สองอัน
สองหน่อยหน่อยนึง เออมันย่างยีดอกเอาไว้ปิดไว้มันลูก
นี่ทั้งนี่ก็มีนี่ทั้งนี่
ปิดปิดก่อนตีปิดฝามันก่อน
แม่ตักออกมา
เออเอาแนวตักไปน้ำตีค่ะ
บ่
เอามามีแนวตักได้อยู่พุ่น
แม่ตักมา
โอ้ยกินเฮียคักละ
อันนั้นมันกับมีเลย
อ๋อมันก็กินเฮียแท้ มันก็เฮ็ดติดปากมันมาเฮียโพพงสิ
แต่
มันเยี่ยมแล้วมันจนว่าหยำซ่าล่ะ
ตอนนี้ตอนมันนั่นเล็กเก่าตอน
อันนี้กินอะไร อ๋อมันมัน แล้วนี่
คือหอมเดี๋ยวหัวอาหารมัน
กินจนมันเศร้ากินละหนูเบิ่งมันยืนอยู่ซื่อล่ะ
<laughs>
มันเอี่ยม ไซเล็กเก่ามัน
นั่นเล็กเก่ามาเก่า
เก่ากันนะเจ้าเก่าเป็นบ่
เอาไปลูกเอาไปเก่ามันเฮ็ดแนวไหน เก่าแนวไหน
ก่อน
เอาก็ยับไปพุ่นยับไปเก่าซุ่มพุ่น
มา
มันไปเก่าอีผุนเนาะอีกุหลาบมันเคยเก่า
บ่ อีโตนี่เองได้ยิน
ไปเก่าอีกุหลาบคุณลูกคุณ
ใส่อีกุหลาบ
เอาอยู่มา
แต่
อาบน้ำ
นี่ละนี่ละ
นี่แหละกุหลาบ
นี่ดิ
เป็นไดเป็นได
เอาแห้งว่า
พ่อจะมาถือกเอาไหม
นั่นนะก็จะ
เออ
จะไปเสียครับ ไปเสียหู
ต่อมันถือได้ไหมล่ะลูก
เป็นชุ่มบุญแค่กิน ข่อยอยากอยู่แต่ว่าข่อยแซ่บบ่
โตโตมันนั่ง
ไล่ไปยังคือไหลจวบจวบมาหรอกท่าน
ไป
อย่างใหญ่
เห็นเมียงลงได้
อีตัวสองบาน
นี่ตัวสอง ไปเบิ่งพ่อให้ยังกันละ เบิ่งพ่อให้ยัง
ตัวสาม อืม
บ่กัดดอกไปรอด
มกขาจะบ้านมาฟ้อน
โอ้บ่
ที่แม่ก็ได้
หวันเป็นหยังคือมืด
มันมืด
มันห่อนแมันบ่ บ่ไปมาเสียมันก็มืดปุ๊บจริงๆเนาะ คุณพ่อทำอะไรคะ
เฮ้ ย
ได้ย้อนแท้บู๊ผู้บรรทายฝุ่นทีมสามเขยทีมสามเขยหายฝุ่นพี่น้อง
เตะพ่อดู
หายฝุ่นขี้งัวมันบ่เตะดอกลูก
เอ๋เลยพ่อเมียนขี่มันนี่
มันนอน
ทีมสามเหย
แม่หรอก
สามเหยว่าซะ
แม่
ทีมสาม
หรอก
ทีมสามเขยหายฝุ่นขี้งัวพี่น้องใกล้จะแล้วแล้วเหลือสองขอกนะคะ เคยใหญ่เคยหน่อยเคยกลาง เอาลองให้ฟังแหน่ ลองวางได้ก็
โอ้ยโตกันมันมันหายคักเว้ย
ลองไม่กันนะลองวางได้ก่อนหัน ไปเบิ่งพอไปเบิ่งหยังไม่กินได้เด้อ ไปไปย่างไปไปเบิ่งกันนะ
เพราะใครพันใครมาหาใครอยู่น้ำมือจน
ไปเบิ่งอหย่างย่าอีพออหย่างมา
เมียง
เด้อ
พี่มันไหวไหล
โอ้
หัวสิงไข่กับบ่ฝานมาได้แล้ว
เมียงเมียงเมียง
อีเมียง
กินเมียงพี่น้อง กินเมียงมดแดง วัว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  กี่แม่อยู่ซื้อมาจักบาทเบิดนี่
ต้านห้า
ว้า คือแพงแท้
ทำยังจ้ะ
แม่นอยู่บ่
ทำเองด้วย
แม่นอยู่บ่
เนี่ย
มาเดี๋ยวนั่งช่อนนะน้อง
โอ้ยโอ้ย เบิ่งหานผู้เพิ่นขี่รถแม่อยู่เพิ่นเพิ่นได้มา อร่อยไหมครับ
จริงปะ หรือว่าแม่เข้าค่ะ
บ่เคยกินอย่าไปกินเด้อ โอ้ยมันขวมมันกระโปงแล้วพุ่นงัวตัวพุ่น ไม่กินของเขาเซย
กินเห็ดเหี่ยนจน
อืม ไม่กินของเขา
มาน้องมาเอา แม่อาจารย์บอล
กินเมี่ยงพี่น้องกินเมี่ยง เมี่ยงมดแดง
เจียวเหนียว
อย่าบอกหกบานกินแล้ว
เจียวเหนียวกินกับอืม ไอ้นั่ง
บรรยากาศ บ้านสวน ตอนนี้แดดแดดเด้อจักโมงค่ะเที่ยงบ่าย นี่คือกี่ฝุ่นที่หายออกมาแล้วนะคะ
พอแล้วลูก
ฝุ่นหายออกมาด้านหลัง ใกล้จะเสร็จแล้วเหลือสองขวดสุดท้าย อิหยังล่ะลูก
เฮียเฮีย
มันเป็นหยังเฮีย โอ้คือเป็นผู้เลี้ยงงัวค่ะเนาะ ได้ย้อนเถอะว่า ได้ย้อนเถอะว่า
เอ็น
เอามาไลฟ์ เอฟ ซี หน่อยค่ะ คนสวยไลฟ์ เอฟ ซี หน่อยค่ะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ให้กูจะเอาอะไรต้องมาเมื่อกี้ ช้าแล้ ว
เอาไว้บ่เห็นแอวถอยไปอีกถอยไปอีกบ่เห็นแอวบ้างหัน น้องมาร์กี้
ช้า บ๊ายบายจุ๊บ